โรงเรียนพุทธิโสภนเป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่ ศูนย์กลางของอาณาจักรล้านนาในอดีต ส่งผลให้โรงเรียนถูกล้อมรอบไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่สำคัญ ได้แก่ วัดเจดีย์หลวง วัดฟ่อนสร้อย วัดเจ็ดลิน วัดพันเตา วัดหมื่นตูม วัดช่างแต้ม วัดผ้าขาว วัดพันอ้น และอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ จากบริบทของโรงเรียนที่กล่าวมาข้างต้น แสดงให้เห็นว่า โรงเรียนพุทธิโสภนมีแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่นมากมาย ที่สามารถนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาประวัติศาสตร์ได้ โดยการศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนั้นถือเป็นสิ่งสำคัญ ทำให้นักเรียนได้เห็นรากเหง้าของตนเอง เกิดสำนึก เห็นคุณค่า และเกิดความภาคภูมิใจของสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ อันเป็นมรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษในอดีต การจัดการเรียนรู้ในรายวิชาประวัติศาสตร์ของโรงเรียนพุทธิโสภนได้บูรณาการศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่น โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์เป็นแกนหลักในการจัดการเรียนรู้ ผ่านกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ฝึกฝนนักเรียนให้รู้จักการพิจารณาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ทั้งที่เป็นหลักฐานชั้นต้น และหลักฐานชั้นรอง ประกอบกับการเก็บข้อมูลภาคสนาม นำข้อมูลมาวิเคราะห์และสังเคราะห์ เพื่อให้สามารถนำเสนอองค์ความรู้ทางประวัติศาสตร์ที่ค้นพบได้อย่างแม่นยำและน่าเชื่อถือ ส่งผลให้นักเรียนมีลำดับการทำงานที่เป็นขั้นตอน มีจินตนาการ ปราศจากอคติ มีความเป็นกลาง มีความซื่อสัตย์ในการแสวงหาข้อเท็จจริง ทั้งต่อหลักฐานทางประวัติศาสตร์ และต่อสถานการณ์ ตลอดจนบุคคลร่วมสมัยที่เป็นผลสืบเนื่องจากเหตุการณ์ในอดีต นอกจากนี้ยังส่งผลให้นักเรียนมีความระมัดระวังในการใช้หลักฐาน มีความถูกต้องแม่นยำ และมีความเป็นระเบียบในการจัดเก็บและบันทึกข้อมูลอีกด้วย วัดเจดีย์หลวงถือเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง มีความน่าสนใจทั้งในด้านของประวัติความเป็นมา ด้านสถาปัตยกรรม ด้านสภาพสังคมและวัฒนธรรมของคนล้านนาในอดีต ตลอดจนเป็นสถานที่ที่มีความเกี่ยวข้องกับโรงเรียนพุทธิโสภน ดังนั้นจึงเป็นแหล่งเรียนรู้ที่นักเรียนควรได้มีโอกาสไปศึกษาโบราณสถานที่จริง และเป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ฝึกฝนประสบการณ์ การเก็บข้อมูลจากการสัมภาษณ์ผู้ที่เกี่ยวข้องอีกด้วย
ขออนุญาตสอบถามนะคะ อยากสอบถามว่าทำไมเจดีย์ถึงหักลงมาเหรอคะ
อ่าเป็นคำถามที่ดีมากเนาะเกี่ยวกับเจดีย์ คือเจดีย์หลวงตามที่พระอาจารย์จะแนะนำนะครับเจดีย์หลวงเนี่ยเดิมทีเนี่ยเป็นเจดีย์องค์เล็กๆมาก่อน เดิมทีชื่อว่าวัดโชติการาม อ่าเพราะว่ามีตาประขาวคนหนึ่งเนี่ยมาแล้วก็ทำการทำนายว่าสถานที่แห่งนี้ต่อไปเนี่ยมันจะโชติช่วงชัชวาล ท่านจึงเกิดศรัทธาแล้วก็เอาผ้าสบายเฉียงของตัวเองเนี่ยถอดออกมาแล้วก็ไปชุบกับน้ำมันแล้วก็จุดบูชา อันนั้นคือที่มาเริ่มเดิมทีไม่ได้ชื่อว่าวัดเจดีย์หลวงนะครับเป็นเจดีย์องค์เล็กๆแล้วมี เจ้าผู้ครองนครในยุคนั้นคือพระเจ้าแสนเมืองมาเนี่ย ต้องการจะสร้างเจดีย์องค์นี้ให้ยิ่งใหญ่เพื่อที่จะถวายพระเจ้ากือนาที่ตายลงไป นะก็เริ่มสร้างขึ้นมาเรื่อยๆแต่ไม่ได้เสร็จด้วยวันเดียวนะครับกรุงโรมไม่สร้างเสร็จด้วยวันเดียวเหมือนชั้นใดเจดีย์หลวงก็เช่นเดียวกันค่อยๆสร้างค่อยๆต่อขยายขึ้นเรื่อยๆพระเจ้าแสนเมืองมาพระเจ้าติโลกราชพระนาง ติโลกจุธา สร้างขยายขยายขยายขึ้นมาเรื่อยๆอันนั้นคือที่มาของเจดีย์เหตุที่เจดีย์มันพังลงมาเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นเจดีย์องค์เล็กใช่ไหมลูก เจดีย์องค์เล็กเราสร้างโดยการครอบกันขึ้นมาเรื่อยๆ เราไม่ได้สร้างวางแผนที่จะสร้างเจดีย์องค์ใหญ่ตั้งแต่แรกแต่เราเอาอิฐเอาอิฐมาก่อก่อก่อ ถ้าอิฐก่อก่อขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยแต่ด้วยความที่ว่า มันไม่ได้วางแผนที่จะสร้างองค์ใหญ่ตั้งแต่แรก พอมันเกิดแผ่นดินไหว อ่าเหมือนเราเขย่าพื้นแรงๆกึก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 เนี่ย อะไรที่มันไม่ไม่มั่นคงนะครับมันก็จะหักพังทลายลงมา เจดีย์จึงหักพังทลายลงมาเพราะสาเหตุก็คือแผ่นดินไหว อ่าภาคเหนือของเรามีแผ่นดินไหวบ่อยโอเคตอบแล้วคำถามนี้อ่ามีคำถามอะไรอีก
อ่าหนูเคยได้ยินมาว่า วัดเจดีย์หลวงเจดีย์หลวงเนี่ยมันมีอุโมงค์ที่เชื่อมไปกับเชียงดาวด้วยใช่ไหมคะ
อ่าอันนี้เป็นความเชื่อเราเราต้องแยกออกว่าความเชื่อกับความจริงก่อน ความเชื่อก็คือสิ่งที่เล่าขานกันสืบสืบต่อกันมา ความจริงก็คือมันต้องมีการพิสูจน์โดยหลักฐาน ถามว่ามันมีอุโมงค์ไหมพระอาจารย์ตอบว่ามีจริง แล้วพระอาจารย์รู้ได้ไงเพราะว่าอาจารย์เป็นคนเข้าไปเอง อ่าพระอาจารย์เป็นคนเข้าไปเองกับหลวงพ่อเจ้าคุณพระกิตติวิมลเนี่ยเพื่อไปค้นหาเส้นทางว่าในเจดีย์เนี่ยมันเป็นอุโมงค์ที่เชื่อมต่อไปถึงเชียงดาว จริงหรือเปล่า ปรากฏว่า จริงไหมครับ ไม่จริง มันเป็นทางเขาวงกตที่เดินอยู่ในนั้นครับที่เดินอยู่ในนั้น บางจุดเขาต้องการเก็บรักษาสมบัติเขาก็จะก่อปูนทึบไว้เลยไม่ให้เดินผ่านไม่ให้เข้าไปได้ แต่ถ้าจะไปเชียงดาวพระอาจารย์แนะนำนั่งรถเหลืองใกล้กว่า <laughs> ไม่ต้องทะลุอุโมงค์โอเคนะต่อไปคำถามต่อไป
ในคนที่สร้างเจดีย์หลวงนี่มีใครบ้างเหรอครับ
อือหือคนที่สร้างเจดีย์หลวง มีสำคัญสำคัญก็ บูรพมหากษัตริย์สี่องค์ที่อยู่ด้านหน้าที่เป็นรูปเหมือนนะครับอันนั้นคือคนที่มานำแต่แรงงานที่สร้างในสมัยก่อนก็มาจากหลายหลายหลายถิ่น โดย ชนพื้นถิ่นสำคัญเนี่ยก็คือชาวล้ว ชาวล้วจะเป็นแรงงานในการการสร้างแต่พระอาจารย์ให้ให้คำคำหนึ่งที่ให้นักเรียนไปค้นต่อก็คือหมื่นด้ามพาคต จดไว้เลยนะหมื่นด้ามพาคต ท่านเป็น ท่านเป็นวิศวกรที่ออกแบบ ในการสร้างเจเจดีย์หลวง หมื่นด้ามพาคตเนี่ยในยุคสมัยก่อนหลายร้อยปีก่อน นักเรียนลองคิดดูว่าเทคโนโลยีการช่างเทคโนโลยีเกี่ยวกับเครื่องมือวิศวกรรมต่างๆไม่ได้เจริญเหมือนทุกวันนี้แต่ทำไมหมื่นด้ามพระคตถึงหาองศาถึงหาวิธีการสร้างเจดีย์ได้สวยงามขนาดนี้ไปศึกษาต่อนะ โอเค คนต่อไป
เอ่อทำไมบันไดตรงนี้มันถึงมีแค่ด้านเดียวครับแต่ทำไมเอ่อที่เหลือมันเป็นแค่แบบทางชันลงมาอย่างนี้ครับ
คำถามนี้เหมือนเด็กฝรั่งถามเลยนะครับ แต่แม่เขาเขาตอบเด็กฝรั่งคนนั้นว่าให้พระพุทธเจ้าสไลด์ลงมา <laughs> โอ้พระอาจารย์ตอนนั้นอยากจะแก้คำตอบนี้มากไม่ใช่ความจริงไม่ใช่สาเหตุที่ทำเป็นทางลาดลงมาอย่างนี้ มีสาเหตุด้วยกันสามอย่างหนึ่งเพื่อทำการระบายน้ำได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับเวลาฝนตกเนี่ยเหมือนเจดีย์ วัด วัดอะไรนะที่เอ่อที่ถล่มไปล่าสุด วัดศรีสุพรรณ เอาน้องนักเรียนดูนะอันนี้คืออิฐแดงใช่ไหมครับแต่ถ้าฝนมันตกตกชุกหนาแน่นเนี่ย แล้วมันอมอมน้ำไปเยอะๆมันจะทำให้ดิดอิฐอิฐพวกนั้นเนี่ยมันมันอุ้มน้ำ แล้วมันก็จะหักพังทลายลงมาถ้าไม่มีการระบายน้ำที่ดี เจดีย์หลวงจึงทำเป็น slope อย่างเงี้ยครับเป็นทางลาดระบายน้ำอย่างที่หนึ่งและอย่างที่สอง การสร้างในองศาสิบห้าองศาเงี้ยมันจะช่วยในการพยุง พยุงตัวองค์เจดีย์ด้วยทำให้องค์เจดีย์นี่แข็งแรงขึ้นอีกขั้นหนึ่ง อ่าประโยชน์ที่สามก็คือว่าป้องกันนักท่องเที่ยวหรือคนที่ไม่หวังดีขึ้นไปนะครับแต่ทำให้เจดีย์เนี่ย ดูไม่เรียบร้อยแล้วก็เป็นอันตรายได้สามประโยชน์สามอย่าง
เจดีย์นี้มีอายุมาประมาณกี่ปีแล้วเหรอคะ
อายุประมาณประมาณหกร้อยสี่สิบกว่าปีนะครับเราต้องไปต้องไปค้นข้อมูลเพราะว่า เออมันเป็นประวัติการสร้างที่บางทีบางตำราเนี่ยไม่ตรงกันบางตำราก็บอกว่าเวลานั้นเวลานี้บางตำราก็มันอาจจะไม่ตรงกันถ้าอาจารย์ให้เป๊ะฟันธงไปเลยเนี่ยมันจะคลาดเคลื่อนได้ เนาะ
การศึกษารายวิชาประวัติศาสตร์ไม่ได้เป็นเพียงการศึกษาเรื่องโบราณไม่ได้เป็นเพียงการท่องจำเนื้อหา แต่การศึกษาประวัติศาสตร์นั้นมีเป้าหมายคือเพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะทางปัญญาที่เรียกว่าทักษะสำหรับการคิดเชิงประวัติศาสตร์ ที่นักเรียนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ตลอดจนนำไปใช้ในการต่อยอดด้านการศึกษาในชั้นที่สูงขึ้นต่อไป ซึ่งมีอยู่หลายประการได้แก่ประการที่หนึ่ง การเข้าใจคิดว่าปัจจุบันผูกพันกับอดีตอย่างไร ประการที่สอง การเข้าใจจุดยืนมุมมองเพราะประวัติศาสตร์ของทุกสิ่งอย่างย่อมสามารถมองได้จากหลายมุมหรือหลายทัศนะ ประการที่สามการรู้จักหลักฐาน ประการที่สี่การมองเห็นบริบท ต้องฝึกฝนให้รู้จักว่าปัจจัยอะไรเป็นบริบทที่เกี่ยวพันและมีผลต่อการกระทำหนึ่งหนึ่ง และปัจจัยที่ห้าการตีความวิเคราะห์เป็น จะเห็นได้ว่าการศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นโดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์นั้นไม่ได้ส่งผลดีกับนักเรียนในด้านการเรียนการสอนเท่านั้น แต่ยังเป็นการฝึกฝนให้นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการคิดทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่นทักษะการสื่อสารทักษะการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศทักษะความคิดสร้างสรรค์และทักษะชีวิตอีกด้วย